สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับพบกับพระปิดตารุ่นปลดหนี้ 99 หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองปี 2566 นะครับ รุ่นเนี้ยด้านหลังเนี่ยจะมี 2 พิมพ์นะครับ ก็พิมพ์ยันตีและพิมพ์ยันนะนะครับ พิมพ์ยันตีก็จะเป็นกล่องสี ออกน้ำตาลอย่างนี้และพิมพ์ยันนะเป็นกล่องสีขาวนะครับ ด้านในนี่ติดใบรายการชัดเจนออปชั่นเพียบเลยนะครับมาดูใบรายการก็อยู่ที่ฝากล่องนะครับนี่ อันนี้เนื้อใบลานงอ2ก็คือตะกรุดเงิน2ดอกนะครับตอกพิเศษฝังหยกฝังมวลสารโอ้โหนี่ โอ้โหนี่ฝังหยกนะครับ ตะกรุดเงิน2โอ้โหถือว่าสวยเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นยันอันนี้เป็นกล่องสีนี้ก็จะเป็นยันอะไรครับ เป็นยันตีแกะไม่ออกเดี๋ยวผมนิ่งแกะออกนะครับ ยันตรีนะนี่ เป็นยันตีอย่างนี้นะครับยันตีเดี๋ยวแป๊บสักครู่ครับ นี่ยันตรีอย่างนี้นะครับ หลังยันตีหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่อันนี้หลังยันตีนะ ส่วนถ้าเป็นกล่องสีขาวนะครับ เป็นหลังยันนะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมากมายหลากหลายเนื้อนะครับ ไม่มีส่วนใหญ่ก็จะมีเนื้อใบลานเนื้อเกสรนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเขียวเหนียวซับนะครับหลักๆจะมีเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรนี้เป็นเนื้อใบลานตะกรุดเงินคู่นี่ นะครับ ข้างหลังกล่องนี้ก็จะเป็นยันนะครับ ยันนะยันอะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อน ยันนะนะครับนี่หลังยันนะนะครับนี่ หลังยันนะอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปดู รายการอื่นๆกันหน่อย รายการอื่นก็มีมากมายหลากหลายรายการนะครับนี่ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย หลังยันนะ อันนี้อะไรเนี่ย เนื้อเจ้าน้ำเงินโรยแบงค์โรยหยก โรยแบงค์โรยหยกนะครับ เดี๋ยวดูใบรายการกันไปได้นะครับ อันนี้โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นเนื้อใบลานพิเศษฝังหยดฝังมวลสารโอ้โห ฝังตะกรุดนี่มีทุกองค์นะครับตะกรุดนี่ฝังทุกองค์จริงๆนะ รุ่นนี้นะครับ ต่อไปเป็นเนื้อเกสรครับ นี่เนื้อเกสรก็จะออกโอ้โหเนื้อเกสรนี่เนื้อเกสรโซนแป้งเจิมอีกแป้งอะไร แป้งเดิมแป้งเดิมแป้งเดิมนะเนื้อเกสรนะครับ แล้วมุมด้านนี้ก็จะมีนี่อันนี้เป็นหลังยันตีก็จะมีอะไรครับดูครับ ผมก็ซูมสักหน่อยนะครับซูมสักหน่อย ซูมให้หน่อยเนี่ยโอ้โหเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อใบลานลายเสือเหลืองนะกุดเงิน2ดอก แล้วมีเนื้ออ๋อเนี่ยนี่เนื้อ น้ำตาลนี่เนื้ออะไรครับเป็นเนื้อเกสรแก่ชานหมากตะกรุดเงินตะกรุดโอ้โหหมายเลข186ตะกรุดเงินตะกรุดนาค มีมากมายหลายเนื้อจริงอันนี้เนื้ออะไรครับโอ้โหนี่อันนี้เนื้อเขียวเหนียวซับยันนะนะก็คือตอกเลขโค้ดอ๋อรุ่นนี้เลขโค้ดอยู่ด้านล่างผมลืมแจ้งไปนะครับเลขโค้ดอยู่นี่นะนี่เลขโค้ดอยู่ใต้ฐานนะครับนี่อันนี้หมายเลข112โอ้โหเขียวเหนียวซับก็สวยนะเนี่ย โอ้โหจริงมีมากมายหลากหลายเนื้อกว่านี้นะครับมีทั้งตะกรุดเดี่ยวตะกรุด เงินตะกรุดต่างๆมากมายแต่ใบรายการอยู่ด้านบนเลยนะครับนี่ อันนี้โอ้โหอันนี้องค์พิเศษองค์สุดท้ายแล้วกันให้ดูเนื้อใบลานพิเศษตะกรุดเงิน3หลังตะกรุดเงินโอ้โหนี่ด้านหน้าตะกรุดเงิน3ดอกด้านหลังตะกรุดเงินอีกโอ้โหอันนี้แหละออปชั่นสวยดีนี่ <laughs> โอ้โห รุ่นนี้ผสมมวลสารเก่าด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ